ธรรมะสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ กับรายการปัญญาจากความว่างครับ วันนี้เราขอพาทุกท่านเข้าสู่การเดินทางที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตมนุษย์ นั่นคือการตั้งคำถามที่หลายคนอาจเคยผุดขึ้นมาในใจว่า นี่คือโลกจริงหรือ บางครั้งเราอาจเคยนั่งดูภาพยนตร์ที่โด่งดังเรื่องหนึ่ง นั่นคือ The Matrix ภาพยนตร์ที่พาเราไปสำรวจแนวคิดที่ว่า ชีวิตที่เราใช้ในทุกวันนี้อาจเป็นเพียงภาพลวงตา เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่ครอบงำจิตใจเราอยู่ เป็นโลกเสมือนจริงที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อกักขังเราไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว แนวคิดนี้ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ในทางธรรมะคำถามนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้และเฉลยปริศนาของโลกแห่งความเป็นจริงนี้มานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว ด้วยหลักธรรมที่เรียกได้ว่าเป็นการออกจาก Matrix ที่แท้จริง และสภาวะนั้นคือนิพพาน แต่ก่อนที่เราจะไปถึงนิพพาน เราต้องเข้าใจ Matrix ของเราให้ได้เสียก่อนครับ Matrix ในทางพุทธศาสนาไม่ใช่สายไฟหรือโค้ดคอมพิวเตอร์ แต่มันคือสิ่งที่เราเรียกว่า อุปาทานขันธ์ห้า หรือความยึดมั่นในกายและใจ นี่คือโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นจากความไม่รู้ อวิชชา และการปรุงแต่งของจิตสังขาร เราทุกคนล้วนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้โปรแกรมนี้ ทุกการรับรู้ ทุกความคิด ทุกความรู้สึกที่เราเชื่อว่าเป็นตัวเรา ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่กักขังเราไว้ในวงจรแห่งความทุกข์ที่หมุนวนไม่รู้จบ ลองสังเกตดูนะครับ ความสุข ความทุกข์ที่เราวิ่งตามหาหรือวิ่งหนี ล้วนเป็นเพียงภาพที่ปรากฏในจอรับรู้ของเรา ที่เกิดจากการกระทบกันของอายตนะภายนอกและภายใน เมื่อตาเห็นรูป เมื่อหูได้ยินเสียง เรายึดมั่นทันทีว่า สิ่งนั้นมีอยู่จริงและถาวร ทั้งที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปอย่างรวดเร็ว นี่แหละครับ คือกำแพงแรกของ Matrix ที่เราจะมาค่อยๆคลี่คลายในส่วนต่อไปครับ ในส่วนที่แล้วเราได้พูดถึง Matrix ทางธรรมะที่เรียกว่า อุปาทานขันธ์ห้า ซึ่งก็คือกายและใจของเราที่ถูกยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา นี่คือหัวใจสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง เพื่อหาทางออกจากโลกแห่งความทุกข์นี้ครับ ขันธ์ห้าหรือองค์ประกอบห้าส่วนของความเป็นเรา ได้แก่ รูป ร่างกาย เวทนา ความรู้สึก สุข ทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญา ความจำ สังขาร ความคิด การปรุงแต่ง และวิญญาณ การรับรู้ โปรแกรมของ Matrix นี้ทำงานอย่างแนบเนียนมากครับ มันทำให้เราเชื่อว่า รูปนี้เป็นเรา พอแก่ก็ทุกข์ พอเจ็บก็ทนไม่ได้ พอเวทนาเกิดขึ้น เราก็หลงไหลในความสุขทันที และปฏิเสธความทุกข์อย่างสุดกำลัง พอสัญญาหรือความทรงจำผุดขึ้น เราก็จมอยู่กับอดีตที่ไม่เป็นจริง พอสังขารหรือความคิดปรุงแต่งทำงาน เราก็สร้างโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยความคาดหวังหรือความกังวล นี่คือการเขียนโปรแกรมด้วยอวิชชา ความไม่รู้แจ้งตามความเป็นจริง ทำให้เราเข้าใจผิดว่า สิ่งเหล่านี้คืออัตตาหรือตัวตนที่มั่นคงถาวร พระพุทธองค์ทรงสอนว่า แท้จริงแล้ว ขันธ์ทั้งห้านี้เป็นเพียงกองแห่งความเป็นไป ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตลอดเวลา เป็นเพียงสภาวะที่มาประชุมรวมกันชั่วคราว ไม่มีความเป็นแก่นสาร ไม่มีความเป็นเจ้าของที่แท้จริง ท่านเปรียบเหมือนฟองน้ำที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำแล้วก็แตกสลายไป เหมือนเงาที่ปรากฏบนผนัง แต่เรากลับวิ่งไล่จับเงาและเจ็บปวดเมื่อเงาหายไป การตื่นรู้จากการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี้ จึงเป็นกุญแจดอกแรกของการออกจาก Matrix ครับ คือการเห็นว่า นี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่ของเรา และนี่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เป็นการมองทะลุผ่านฉากภาพยนตร์ที่เรากำลังเล่นอยู่ เข้าไปสู่เบื้องหลังของการกำกับ คือการเห็นถึงความจริงที่ว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง และทุกขัง เพราะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ในส่วนถัดไปเราจะมาดูกันว่า เมื่อเราเริ่มเห็นรอยแยกของความจริงนี้แล้ว เราจะใช้เครื่องมืออะไร ในการเจาะทะลุภาพลวงตาของ Matrix นี้ ออกไปสู่ความเป็นอิสระได้ครับ เมื่อเราเริ่มเห็นแล้วว่า โลกที่เราใช้ชีวิตอยู่นั้น เป็นเพียงภาพมายาที่สร้างจากความยึดมั่นถือมั่นในกาย และใจ อุปาทานขันธ์ห้า คำถามต่อไปคือ แล้วเราจะออกจากมันได้อย่างไร ภาพยนตร์เรื่อง Matrix ตัวละครหลักได้รับยาเม็ดสีแดงเพื่อปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการ แต่ในทางธรรมะ เครื่องมือที่เราได้รับนั้นไม่ใช่ยา แต่เป็นมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดครับ มรรคมีองค์แปดคือหนทางอันประเสริฐแปดประการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ เป็นเหมือนแผนที่นำทางที่ชัดเจนและเป็นระบบ เพื่อนำจิตใจของเราให้ก้าวข้ามความมืดมิดของอวิชชา เข้าสู่แสงสว่างแห่งปัญญา นี่คือขั้นตอนปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อตัดวงจรแห่งความทุกข์ และนำพาไปสู่สภาวะนิพพาน องค์ประกอบของมรรคแปดสามารถแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ ที่ต้องทำงานควบคู่กันไป นั่นคือ ศีล สมาธิ และปัญญา กลุ่มที่หนึ่ง ศีล การกระทำที่บริสุทธิ์ ประกอบด้วย สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ และสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ นี่คือรากฐานของการออกจาก Matrix ครับ เพราะการกระทำที่เป็นไปด้วยความโลภ โกรธ หลง จะยิ่งเสริมกำลังความยึดมั่นถือมั่น ทำให้เราติดอยู่ในโปรแกรมของโลกมากยิ่งขึ้น การรักษาศีลเป็นการสร้างความมั่นคงในกายและวาจา เพื่อให้จิตมีกำลังในการก้าวต่อไป กลุ่มที่สอง สมาธิ การฝึกจิตให้ตั้งมั่น ประกอบด้วย สัมมาวายามะ เพียรชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ นี่คือการฝึกควบคุมเครื่องมือหลักที่ใช้รับรู้โลก นั่นคือ จิตของเรา การมีสติสัมปชัญญะ คือการรู้เท่าทันความคิด ความรู้สึก และการปรุงแต่งที่เกิดขึ้น ไม่ให้เราถูกลากเข้าไปในโปรแกรมของ Matrix โดยไม่รู้ตัว การเจริญสมาธิทำให้จิตใจสงบ นิ่ง และเป็นกลาง พอที่จะเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ กลุ่มที่สาม ปัญญา ความรู้แจ้ง ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ และสัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ นี่คือการมองเห็นความจริงของโลกและชีวิต ตามที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ คือเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การเห็นชอบนำไปสู่การดำริชอบ คือการคิดออกจากกาม คิดออกจากพยาบาท และคิดออกจากความเบียดเบียน มรรคมีองค์แปดนี้ไม่ใช่รายการสิ่งที่ต้องทำเรียงข้อ แต่เป็นการฝึกฝนที่เชื่อมโยงกัน เมื่อศีลดี สมาธิก็จะตั้งมั่น เมื่อสมาธิดี ปัญญาก็จะผุดขึ้น การฝึกฝนนี้เป็นเหมือนการอัปเดตระบบจิตใจของเรา ให้มองเห็นทะลุโลกมายาของ Matrix ได้ครับ ในส่วนต่อไปเราจะเจาะลึกไปที่ขั้นตอนของเห็นชอบ หรือสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูสู่นิพพานครับ เมื่อเราพูดถึงมรรคมีองค์แปดสิ่งที่เป็นเหมือนเข็มทิศชี้ทาง และเป็นรหัสปลดล็อกประตูทางออกของ Matrix ก็คือ สัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นชอบครับ ความเห็นชอบในที่นี้ไม่ใช่แค่การมีความคิดที่ดี หรือโลกทัศน์ที่ถูกต้องเท่านั้น แต่เป็นการเห็นแจ้งแทงตลอดตามความเป็นจริงว่า โลกและชีวิตดำเนินไปอย่างไร สัมมาทิฏฐิที่สำคัญที่สุด คือการเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ นี่คือแผนผังของ Matrix แห่งทุกข์โดยสมบูรณ์ครับ ทุกข์ the problem การเห็นว่าชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ การเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบใจเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ และที่สำคัญที่สุด อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ นั่นคือการยึดมั่นถือมั่นในกายและใจนี้เอง คือความทุกข์ที่ใหญ่ที่สุด การเห็นทุกข์คือการรู้ว่าเราติดอยู่ใน Matrix สมุทัย the cause การเห็นว่าสาเหตุของความทุกข์ทั้งหมดคือตัณหา ความอยาก นั่นคือความอยากในกาม กามตัณหา ความอยากมีอยากเป็นภวะตัณหา และความอยากที่จะไม่มีอยากจะพ้นไป วิภวะตัณหา ตัณหานี้เองที่เป็นเชื้อเพลิง หล่อเลี้ยงระบบของ Matrix ให้ทำงานต่อไป นิโรธ the cessation การเห็นว่าความทุกข์สามารถดับได้ นั่นคือ นิพพาน สภาวะที่ตัณหาดับสิ้นไปโดยสิ้นเชิง เมื่อไม่มีเชื้อเพลิงหล่อเลี้ยง Matrix แห่งความทุกข์ก็ไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไป การเห็นนิโรธคือการเห็นเป้าหมายของการออกจาก Matrix มรรค the path การเห็นว่ามีหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ได้จริง นั่นคือมรรคมีองค์แปดที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว นี่คือวิธีการเจาะทะลุโปรแกรมของ Matrix เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิ เราจะเริ่มมองเห็นว่า สิ่งที่เราเคยยึดถือว่าเป็นความสุข แท้จริงเป็นความมั่นคงถาวร ล้วนเป็นเพียงภาพสะท้อนที่เปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัย การเห็นความจริงนี้ไม่ได้ทำให้เราหมดอาลัยตายอยาก แต่กลับทำให้เรามีพลังแห่งการปล่อยวาง และเกิดแรงจูงใจที่จะเดินตามรอยทางแห่งปัญญา เพื่อก้าวข้ามภาพลวงตาเหล่านี้ให้ได้ครับ นี่คือการเปลี่ยนมุมมองจากผู้เล่นในเกม ไปเป็นผู้ที่เฝ้ามองเกม และพร้อมที่จะวางเครื่องมือลง เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิที่ชัดเจนแล้วว่า ทุกข์คืออะไร สาเหตุคืออะไร และทางออกคืออะไร ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือตัดสายสัมพันธ์กับ Matrix ซึ่งในทางธรรมะเราเรียกกระบวนการนี้ว่า การละอุปาทาน หรือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นครับ ลองนึกถึงพระเอกในภาพยนตร์ที่ต้องถอดสายเชื่อมต่อที่อยู่ด้านหลังศีรษะออก การละอุปาทานก็เปรียบเสมือนการที่เราถอดสายเชื่อมต่อทางใจ ที่ยึดเราไว้กับขันธ์ห้าและโลกภายนอกออกไปทีละเส้น อย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาด เครื่องมือสำคัญในการตัดสายนี้ คือ สติปัฏฐานสี่ซึ่งอยู่ในองค์ประกอบของสมาธิในมรรคมีองค์แปดนั่นเองครับ สติปัฏฐานสี่คือการตั้งสติกำหนดรู้สิ่งต่างๆ ที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงในปัจจุบันขณะ ได้แก่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตามดูกาย ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การหายใจ การเคลื่อนไหว เห็นมันเป็นเพียงรูปธรรมที่ประกอบกัน ไม่ใช่ตัวเรา เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตามดูความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยเฉย เห็นมันเป็นเพียงอาการที่เกิดขึ้นชั่วคราว ไม่ใช่เราที่กำลังเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตามดูจิต ไม่ว่าจิตจะโลภ โกรธ หลง ฟุ้งซ่าน หรือสงบ เห็นมันเป็นเพียงสภาวะที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่ตัวตนของเรา ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การเห็นสิ่งปรุงแต่งอังปวง สังขาร ด้วยความเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเราฝึกสติอยู่เสมอ เราจะเห็นความเกิดดับของสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกปรากฏการณ์ทางกาย ล้วนเป็นเพียงกระบวนการที่เกิดขึ้น และหายไปในพริบตา เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงแท้ของมัน เราก็จะคลายการยึดมั่นถือมั่นลงไปโดยอัตโนมัติ การละอุปาทานไม่ใช่การทำลายโลกหรือการหนีออกจากโลก แต่เป็นเห็นแจ้งในความจริงของโลก เมื่อเราเห็นว่าภาพยนตร์ที่เรากำลังดูอยู่เป็นเพียงภาพฉาย เราก็จะไม่ต้องทุกข์ไปกับการขึ้นลงของบทบาทที่เราได้รับอีกต่อไป เรายังคงอยู่ในโลก ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ แต่จิตใจของเรานั้นเป็นอิสระหลุดพ้นจากแรงดึงดูดของ Matrix แล้วครับ เราเดินทางมาถึงจุดสูงสุดของการออกจาก Matrix แล้ว นั่นคือ นิพพาน สภาวะที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและเฉลยไว้ว่า จุดจบของวงจรทุกข์ และเป็นการตื่นรู้ที่สมบูรณ์แบบ หลายคนมักเข้าใจผิดว่า นิพพานคือสถานที่ที่สวยงามบนฟ้า หรือเป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลย แต่แท้จริงแล้ว นิพพานคือสภาวะทางจิตที่บริสุทธิ์ เป็นอิสระจากเครื่องปรุงแต่งและกิเลสทั้งปวง คำว่า นิพพาน มาจากคำว่า นิ ที่แปลว่า ออกไป หรือปราศจาก และ วานะ ที่แปลว่า เครื่องร้อยรัด หรือตัณหา ดังนั้น นิพพานจึงหมายถึงการปราศจากตัณหาโดยสิ้นเชิง เมื่อตัณหาถูกดับสนิท เชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงการเกิดและการดำเนินไปของความทุกข์ทั้งหมดก็ถูกตัดขาด สภาวะนิพพานคือการดับเย็น เหมือนไฟที่มอดลงโดยสิ้นเชิง เมื่อไม่มีความอยาก ความทยานอยากที่จะปรุงแต่งให้เกิดโลกและตัวตนอีกต่อไป อุปาทานขันธ์ห้าก็ไม่อาจก่อตัวขึ้นได้อีก จิตที่เข้าถึงนิพพานจึงเป็นจิตที่ไร้เงื่อนไข ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดๆ ไม่ถูกผูกมัดด้วยสุขหรือทุกข์ ไม่ถูกครอบงำด้วยอดีตหรืออนาคต พระพุทธเจ้าทรงเปรียบสภาวะนิพพานว่า เป็นความสงบระงับอันยิ่ง สันติ เป็นความไม่ตาย อมตะธาตุ เป็นสภาวะที่ไม่มีการเกิดอีกต่อไป เมื่อเราหลุดออกจาก Matrix แห่งการปรุงแต่งนี้ เราจะสัมผัสกับความจริงที่ว่า ทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ แต่จิตที่เข้าสู่นิพพานนั้นเป็นอิสระจากความไม่เที่ยงและความทุกข์นั้นแล้ว การออกจาก Matrix ไม่ได้หมายถึงการหายตัวไปจากโลก แต่มันคือการอยู่ในโลกด้วยดวงตาที่เปิดแล้ว เห็นทุกสิ่งตามที่เป็นจริง เห็นว่าตัวเราเป็นเพียงองค์ประกอบที่ไหลเวียนแปลงไปเท่านั้น แต่จิตที่รู้แจ้งนั้น ยืนอยู่เหนือกฎเกณฑ์เหล่านั้นแล้ว นี่คือการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของการเดินทางในทางธรรมะ เป็นการปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการที่ถูกสร้างขึ้นจากความไม่รู้ของเราเองครับ ในส่วนสุดท้ายเราจะมาสรุปและเชื่อมโยงภาพรวมของการเดินทางครั้งนี้ให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นครับ การเดินทางของเราในวันนี้ได้นำเราจากโลกแห่งภาพมายาของ Matrix ซึ่งก็คือความยึดมั่นถือมั่นในอุปาทานขันธ์ห้า ไปสู่จุดหมายปลายทางอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบและเฉลยไว้ นั่นคือนิพพาน เราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามว่านี่คือโลกจริงหรือ และค้นพบว่าแท้จริงแล้วชีวิตที่เราเชื่อว่าเป็นตัวเรานั้นเป็นเพียงโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นจากความไม่รู้และตัณหา เราได้เห็นว่าร่างกาย ความรู้สึก นึกคิดของเรานั้นเป็นเพียงองค์ประกอบที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปอย่างรวดเร็ว เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เราได้ค้นพบมรรคมีองค์แปดเป็นแผนที่และเครื่องมือในการเจาะทะลุโลกมายานั้น โดยเริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบในอริยสัจสี่ซึ่งเป็นการทำความเข้าใจโครงสร้างของความทุกข์ทั้งหมด จากนั้นจึงใช้กำลังของศีลและสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสติปัฏฐานสี่ในการละอุปาทาน หรือตัดสายสัมพันธ์ที่ร้อยรัดเราไว้กับโลกแห่งการปรุงแต่งทีละน้อย และในที่สุดเราก็ได้เห็นสภาวะนิพพาน ซึ่งไม่ใช่การหายสาบสูญ แต่เป็นการดับตัณหาโดยสิ้นเชิง เป็นสภาวะแห่งความสงบเย็น และเป็นอิสระจากวงจรแห่งการเกิด ดับ และความทุกข์ทั้งปวง สำหรับหลายท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้ อาจจะรู้สึกว่าเรื่องของนิพพานเป็นเรื่องที่ไกลตัว เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว การออกจาก Matrix สามารถเริ่มต้นได้ที่ปัจจุบันขณะนี้เลยครับ ชีวิตหลังการตื่นรู้ไม่ใช่การที่โลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไป แต่เป็นการที่โลกภายในของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เรายังคงใช้ชีวิต ทำงาน มีความสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่ทุกการกระทำ ทุกการรับรู้จะเต็มไปด้วยสติและปัญญา เราจะมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงมากขึ้น เห็นว่าความสุขก็เป็นเพียงความรู้สึกที่ผ่านไป ความทุกข์ก็เป็นเพียงความคิดที่ผุดขึ้นแล้วก็ดับไป เราจะไม่ถูกลากเข้าไปในละครแห่งอารมณ์อีกต่อไป การเข้าถึงธรรมะหรือการมุ่งสู่นิพพานจึงไม่ใช่การหลีกหนีชีวิต แต่การใช้ชีวิตอย่างถึงที่สุดแห่งความจริง เป็นอิสระจากพันธนาการทางจิตใจทั้งหมด ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมที่ได้ฟังในวันนี้ไปพิจารณาและทดลองปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่เราจะได้ค่อยๆถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นทีละน้อย และก้าวออกจากโลกแห่งมายาที่กักขังเราไว้ เข้าสู่แสงสว่างแห่งปัญญาที่ไร้ขอบเขต และนี่คือ ปัญญาจากความว่าง หวังว่าเรื่องราวธรรมะที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยนำทางหัวใจของคุณผู้ฟัง กลับสู่จิตเดิมแท้ จิตประภัสสร และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยนำทางไปสู่ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาที่แท้จริง เพื่อค้นพบที่พึ่งอันประเสริฐที่อยู่ภายในตัวเราเองได้ทุกวัน อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา ห้านาฬิกาเช้า และเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ธรรมะครับ